หมูยอฉ่ำมาก ส้มผัก แซบคอยเด้ มาเด้อพี่น้อง
Nommind Channel
สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับนมมายด์สาวอุดรจ้อนสิ่นแลน มื้อนี้อีนมสิพาพี่น้องมากินตำถั่วหมูยอพี่น้อง เผ็ดสะใจมากเลยค่ะ เผ็ดแบบตายไม่เอาเรื่อง หมูยอแผ่นค่ะ แกล้มหนังไก่ทอด แล้วก็ส้มผักนัวๆ ค่ะพี่น้อง มะระขี้นกนะคะ ลูกน้อยน่าฮักน่าฮักนะคะ แล้วก็มีผักกาดแก้วนะคะ หรือผักสลัดค่ะพี่น้อง นี่ ได้องุ่นล้างปากพร้อมมื้อนี้ ตบท้ายนะคะ ช่วงนี้เป็นหน้าองุ่น มาค่ะพี่น้อง มาหยุมนำกันค่ะ เผ็ดสะใจดีขนาด แซบคอยเด้ มาเด้อพี่น้อง น้ำปลาแดกนัวดีค่ะ หมูยอฉ่ำมาก
เห็นบ่
ส้มผัก เผ็ดสะใจ หนังไก่ มะกอก มะกอกแบบนี้เนาะ ซื้อมาไว้โดน เสื้อสิได้เฮ็ดหน่อยเดียวเนาะพี่น้องเนาะ แซบคอยเด้ นัวคัก ส้มผัก จวดจัด สุดยอดเลยพี่น้อง ส่วงคัก หนังไก่ มาฮะ สะใจขนาด ป๊าดโถพี่น้อง มึงอย่าเจือ หูหลวบ หยาบ ไก่ก็ได้เว้ย ซื้อมาไว้โดนพี่น้อง อ่อน น้ำหูน้ำตามาพี่น้อง จวดคัก เบิ่งหมากพริก โอ้ย บ่เผ็ดก็บ่แซ่บพี่น้อง น้ำหูน้ำตามาแล้วพี่น้อง บ่ไหว บ่ไหว อย่าหาทำ ผมยาวละ ทางขวาละ โอ้ พี่น้อง สุดยอดเลย องุ่น แก้เผ็ดพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ไปแล้วค่ะพี่น้อง บ่ไหวแล้ว ออกหูวือวือวือ <laughs> อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องมายด์เด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์นะคะ กดซับสไครบ์ กดติดตามนะพี่น้องเนาะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ติชมนะพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็สิได้ปรับปรุงพัฒนาแก้ไขต่อไปนะคะ สำหรับมื้อนี้อีนมลาแล้วค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า ปากโป